บ้านเมืองเรารุ่งเรืองหอมอยู่หมู่เผ่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทย แดนดินผืนใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยพวกเรา
แต่ครั้งนานนานก่อนชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน
แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเย็น ยากแค้นเคยผู้แลกไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยไปสร้างสร้างเส้น
แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันดวงไทยเราเย็น
บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกๆเช้าเรา ดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนบัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
ว้าว ขอเสียงปรบมือและกรี๊ดกร๊าดดังๆอีกครั้งกับธงชาติอันสุดแสนสวยงามของเราด้วยครับ
ต้องบอกว่าเป็นภาพที่สวยงามมากๆนะครับที่ได้เห็นธงชาติไทยนะครับโบกสะบัดบนเวทีแบบนี้ครับผม
ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และทุกท่านทราบไหมคะว่าวันที่ 28 กันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ เป็นวันสำคัญของไทยเราด้วย นั่นก็คือวันธงชาติไทยค่ะ
และชื่อเต็มๆนะครับคือวันพระราชทานธงชาติไทยครับ เพราะเป็นวันที่ในหลวงรัชกาลที่ 6 ทรงประกาศให้ใช้ธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย เมื่อวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2460 ครับ
และเมื่อไม่นานมานี้นะครับเขามีการจัดอันดับนะครับธงชาติที่เปี่ยมไปด้วยความหมายและสวยงามที่สุดในโลกนะครับ และรู้ไหมครับว่าธงชาติไทยของเรานะครับ ติดอันดับ 1 ใน 9 ธงชาติที่สวยงาม และเปี่ยมไปด้วยความหมายมากที่สุดในโลกครับ
น่าภูมิใจมากๆนะคะที่ธงชาติไทยของเราก็คือสัญลักษณ์แทนความเป็นไทยและ ประเทศไทยของเราค่ะ
แน่นอนครับวันนี้ผมเชื่อว่าเราทุกคนที่นี่ก็รักประเทศและก็ภูมิใจในประเทศไทยมากๆนะครับ และผมก็เชื่อว่า เราทุกคนที่บนเวทีนี้ก็ภูมิใจในความเป็นคนไทยด้วยเหมือนกันนะครับฉะนั้นวันนี้อยากจะเชิญทุกท่านมาร่วมร้องเพลงนี้ครับเพื่อประเทศไทยอันเป็นที่รักของเราทุกคนขอร้องฮะร้องให้มันดังให้ไกลไปถึงกรุงพนมเปญเลยได้ไหมครับ มาร้องพร้อมกันครับ ขอเสียงให้กับคนที่รักเมืองไทยเลย เป็นตัวเป็นตนรวมเป็นคนขึ้นมาได้ จะตัวจะตายไม่แน่นอน จะเป็นจะตายขึ้นเขาหรือโอดอ้อนแล้วแต่ทำเพื่อใคร
จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง จะจำไม่จางยังซึ้งใจ จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใด ฉันทำได้เพื่อเธอ
สาบานว่าไม่เสียใจ
เสียใครไม่เท่าเสียเธอ
จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง แม้ตายก็ต้องยอม
จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง
จะจำไม่จางยังซึ้งใจ
จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใด ฉันทำได้เพื่อเธอ
ของใครใครก็ห่วง
หวงเธอนั้นเข้าใจ
ขอเธอไม่ต้องหวั่นไหว
รักเธอหลับให้สบาย
สาบานว่าไม่เสียใจ
เสียใครไม่เท่าเสียเธอ ที่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง แม้ตายก็ต้องยอม สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ ที่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง แม้ตายก็ต้องยอม สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ ที่ยอมให้ใคร มาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง แม้ตายก็ต้องยอม รักเธอประเทศไทย
และหนึ่งบทเพลงที่ไพเราะมากในวันนี้นะครับ
ครับ
ก็เชื่อว่าเสียงเพลงจากพวกเรานะครับ ที่ร้องไปเมื่อกี้นี้นะครับ จะต้องลอยไกลไปถึงพี่น้องชาวไทยที่อยู่ชายแดนนะครับ ที่กำลังประสบปัญหาความ ของเขาอยู่นะฮะ ก็เป็นกำลังใจกับพี่น้องชายแดนไทยทุกคนนะครับปรบมือให้กำลังใจพวกเขาด้วยครับ
เอาละครับ คอนเสิร์ตนี้สนุกไหมครับทุกคนครับ
สนุก
มีความสุขไหมครับขอเสียงคนมีความสุขหนึ่งทีแล้ว ว้าว พวกเราก็มีความสุขมากๆเช่นกันครับผม แต่ว่าน่าเสียดายที่ว่าคอนเสิร์ตนี้นะครับมาถึงช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตแล้ว ไม่เอาเหรอ เอาอีกเหรอครับ
เอาอีกยังมีรอบต่อไปนะฮะ
เปิดอีกสักรอบ
โซเอาหมดแล้วนะครับ
อ๋อโซเอาหมด
เจอกันปีละครั้งนะเจอกันปีละครั้งนะ
แต่ก่อนที่เราจะไปชมโชว์สุดท้ายนะครับ ก็ขออนุญาตขอเสียงตบมือนะครับ ให้กับพี่บอมนะครับนักดนตรีนะครับ แล้วก็ทีมงานเบื้องหน้า
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ และแน่นอนมีผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับ
มากมายเหลือเกินที่ต้องขอบคุณนะครับผม อันได้แก่
เครื่องปรับอากาศแคเรีย
ยาอมแก้เจ็บคอไมบาซินของคีซีค่ะ
แม่ประนอมถึงเครื่องไทยคู่ครัวโลกครับ
ผลิตภัณฑ์น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย
ผลิตภัณฑ์เบบี้ไมล์ค่ะ
โรงพยาบาลจักษุกรุงเทพครับ
Ensure Gold Advance Pro ครับ
ขนมซุปก้อนและขนมผงปรุงรสค่ะ
ปรัชญาเวลเนสสหคลินิกครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆครับที่ทำให้เกิดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมานะครับผม และที่สำคัญครับที่ขาดไม่ได้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้มากๆนะครับที่ทำให้คอนเสิร์ตของเรานั้น ประสบความสำเร็จแล้วก็โซเอาถึง 3 รอบด้วยกันนะครับผม ซึ่งวันนี้ครับพวกเราทุกคนขออนุญาตอำลาทุกท่านด้วยเพลงเพลงนี้ครับ ความรักไม่รู้จบนะครับ เพื่อเป็นการบอกว่าถึงคอนเสิร์ตในวันนี้จบลงครับ แต่ความรักของพวกเราทุกคนไม่รู้จบครับ
จะอยู่สุดฟ้าฟ้าดิน แม้จะสิ้นสิทธิ์และเสรี แต่วันนั้นใจฉันยังคงที่ ความรักความภักดี ไม่มีสิ้นสลาย ถึงโลกแตกแยกยังคงมี รักเต็มปลีไม่มีรู้คลายชีพทุกฝันความรักยังเรียงว่ายเคียงคู่เธอไม่คลายฝากวิญญาณไว้เลือนด้วยความรักไม่รู้จบ แม้พื้นดินกลบ อยากลบความรักเลือน จะแค่นานกี่วันกี่ปีกี่เดือนดินฟ้าจะคอยเปลี่ยนใจไม่เลือนรักเธอ ทุกทุกอย่างบนทางรักจริง ทุกทุกสิ่งบนทางรักเธอ จะสมหวังหรือพบความเพ้อเจ้อเป็นที่ใจของเธอ จะจริงจังฉันใด
รักทุกคนนะครับ ไปด้วยกันครับ
ด้วยความรักไม่รู้จบ แม้พื้นดินกลบ อยากลบความรักเลือน จะแค่นานกี่วันกี่ปีกี่เดือนดินฟ้าจะคอยเปลี่ยนใจไม่เลือนรักเธอ ทุกทุกอย่างบนทางรักจริง ทุกทุกสิ่งบนทางรักเธอ จะสมหวังหรือพบความเพ้อเจ้อเป็นที่ใจของเธอ จะจริงจังฉันใด จะสมหวังหรือพบความเพ้อเจ้อเป็นที่ใจของเธอ จะจริงจังฉันใด
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
เราเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยครับ
กลับบ้านกันดีๆนะคะ
ครับ